คุณนี่ทำแผลเก่งเหมือนกันเนาะ น่าจะไปเป็นหมอแทนเขา
ไม่อะ เขาไม่ค่อยเก่งวิชาการ อีกอย่างนะ เขากลัวเลือดมากเลย
แต่มาทำแผลให้เขาเนี่ยนะ
ก็นี่มันคุณ ถ้าเป็นคนอื่นอะเขาก็ไม่ทำให้หรอก
ดีใจจัง รู้ไหมว่าที่เขาตั้งใจจะเป็นหมออะ เขากลับมารักษาคุณแค่คนเดียวนะ
บ้าเหรอวัน หมอเขาก็ต้องรักษาทุกคน ห้ามเลือกปฏิบัติ เข้าใจไหม
เข้าใจ เขาจะทำตามที่คุณบอกหมดเลย แต่คุณห้ามลืมสัญญาของเรานะ
รู้แล้วน่ะ ไว้ทำได้แล้วค่อยมาบอกแล้วกัน
ก็มันไม่กล้าพูดไปพูดคำว่ารัก ก็ได้แต่แต่งออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ ทุกความรู้สึก ทุกคำที่มีทำนองเหล่านี้มันคือของเธอ ส่งผ่านข้อความในใจด้วยเพลงเพลงนี้ เมื่อไรที่เธอได้ยินให้เธอดีจัง เอา เพลงนี้